เนี่ย มันจะเต็มมาเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมีรอยปากกระเป๋าอยู่ข้างใต้ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้ากระเป๋าที่เรามีเนี่ย เราก็เอาสวยกับสวยเจอกัน นะ นี่ค่ะ คือเอา อันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้คือตัวสวย เป็นตัวกระเป๋าแบบนี้ที่เราตัดออกมา แล้วก็เอาเนี่ยสวยกับสวยเจอกัน เสร็จแล้วก็เย็บ พอเย็บเสร็จตัดออกเหลือหนึ่งเซนแล้วคลิปคลิปคลิป มันก็จะตลบตัวกระเป๋าไปข้างหลังได้ เป็นรูปนี้ขึ้นมา เป็นรูปนี้ขึ้นมา ถ้าเราเดินโชว์เราก็เนา เนาแล้วก็เย็บ อ่ะ อันนี้คือเพื่อนเย็บแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมันจะมีส่วนที่เหลือ มันจะเป็นตัวพับ พอเอากระดาษ pattern มา pattern กระเป๋าอ่ะ อ่า ตีตายตัวนี้ เสร็จแล้วพอ พอเราเย็บตัวปากกระเป๋าเสร็จปั๊บ ตลบตลบไป มันก็จะมีตัวนี้ ตัวพับกลับมา พอพับมาปั๊บ ก็จะเป็นรูปลักษณะนี้ เมื่อ เมื่อเราเย็บปากกระเป๋าแล้วตลบไปข้างในละ ตรงนี้เราจะเป็นชิ้นใหญ่ออกมา พอชิ้นใหญ่มาปั๊บ ตลบกลับ อ่า พับมาปั๊บ มันก็จะมารอยเดียวกัน แต่ว่าถ้ากลัวไม่ถูกก็
ตลบไปตลบมางงนั่นแหละ
กลิ้งกลิ้ง ตัวนี้อันนี้อย่างนี้เย็บขึ้นมาอย่างนี้ไม่ถูกค่ะ บอกแล้วว่ากระเป๋าอย่าเย็บอย่างนี้ ขอดินสอสี ห้ามเย็บอย่างนี้ขึ้นมา
คือถุง
มันจะเสีย
นี่นี่คือถุงแล้วมือจะสอดเข้าไปยัง
ถุง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเนายึดไม่ให้มันเคลื่อน
อ๋อ
เวลาเย็บถุงก้นกระเป๋าให้เย็บแบบนี้ออกไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เย็บอย่างนี้นะ ห้ามเย็บกลมขึ้นมา
อืม
ให้เย็บอย่างนี้ปืดไป
อ่า
เสร็จแล้วโค้งข้างล่างโค้งตามรูปที่เราเย็บ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วค่อยเอาเนี่ยชุดเนี้ยคือหนึ่งเส้นนี้กับหนึ่งเส้นเนี้ย กับเส้นเนี้ยให้มาตรง
เจอกัน
อ๋อ
กัน แล้วก็เนากลับทีเดียวกัน
ค่ะ
ประเดี๋ยวเราจะใช้ชิ้นหลังเย็บ ทีเดียวจบ
ค่ะ
อ่ะ แล้วมันจะสวย
ยากนะเนี่ย
เสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย
งงกันเลยทีเดียวเชียว
ตรงนี้เนี่ยหนูไปหาเศษผ้ามาป่ะ เออ ตัดกว้างเท่าไหร่เดี๋ยวดู กว้าง กว้างสักสองสามนิ้ว
สามนิ้ว
เอ่อ ความสูงสักสองนิ้วครึ่ง มาสองแผ่น ถ้าได้ริมตรงชายก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ริม ก็ตัดมาแล้วให้โค้ง ขอเศษกระดาษ คอยแต่งสีนะ เดี๋ยวหลุดหมด
ใช่จาน
ยิ่งผ้าเขาเนี่ย
ปัญปัญหาเนี่ยคือมองไม่เห็นสีที่เขียนอยู่
แต่ถ้าใช้ใช้ไอ้นี่อ่ะ ไอ้แปดแปดแปดอ่ะอยู่นะ
โอ้จาน
นิดเดียวพอไม่ต้อง
หรือ
ใช้นิดเดียวค่ะ ตัดเอาเศษผ้ากว้างสักแค่นี้นะคะ แล้วก็ตีเส้น ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วก็เอาเนี้ยมาวาง เห็นรอยพับนี่ไหมคะ กับรอยเอวตัวเนี้ย
อ่า
อ่า เอามาวางเจอกัน แล้วก็เย็บห่างกันแค่เนี้ยพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็ยึดเย็บยึด พอยึดปั๊บวางเนาเข้าไปใหม่ โดยให้เส้นเอวกับเส้นเอวกางเกงตรงกัน
อืม
นะคะ อ่า พอตรงกันปั๊บ ตรงนี้อย่าเพิ่งเนา ให้ให้กระตุก เนี่ยเอานิ้วเนี่ยดันขึ้นมานิดนึง ดันขึ้นมาให้มันพองนิดนึง แล้วตรงนี้ค่อยเอาเข็มหมุดเนา แล้วค่อยเนา อ่า กลัดแล้วเนา เนาหมด
เอาตามรอยกิ้งนี้เลยใช่ไหม
ค่ะเนาตามรอยกิ้ง ถ้าไม่เห็นก็เนากิ้งออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ตรงตรงเนี้ยให้ให้พองนิดนึง ทำไมคะ
นั่นน่ะสิอาจารย์
ก็ผู้หญิงเราเวลามีหน้าท้องนั่ง
อ๋อ
แล้วผ้านี้มันช่วยอะไรอะคะ
ช่วยกรณีถ้าหากว่าเห็นไหมเวลาเราซื้อกางเกงเนี่ยมันจะเป็นผ้าขาว
อืมแค่สังเกตดู
ไม่เคยสังเกตเลย
แล้วพอผ้าขาวปั๊บเขาก็จะดามแค่ตรงนี้เอง
อืม
แล้วพอเวลาถ้าเราไม่ทำตัวยึดหน้าท้องเขาเรียกยึดหน้าท้อง ถ้าเราไม่ทำเวลาใส่แล้วมันจะอ้า โทษทีวันนี้ครูสีดำหรือสีขาว
อืม
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยพอดีของครูนี่โค้งอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของหนูล้วงอย่างนี้ อ่ะ ถ้าสีดำที่เขาแปะเสริมเนี่ย ตัวนี้อ่ะแปะเสริม เห็นไหมคะ
อืม
ถ้าเขาแปะเสริมน้อย เวลาที่เรานั่งหรือเรามีหน้าท้องเนี่ย สีขาวมันจะโผล่มาให้เห็น
มันจะโผล่มาปริ้นออกมาด้วย
อืม
อืม
เห็นไหมคะ อืม แต่ถ้าเป็นผ้าในตัวแล้วก็เสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้ แต่การเสริมจะทำให้ตัวกางเกงที่เรานั่งอ่ะ หรือกระเป๋าปากกระเป๋าอ่ะ
ไม่ไม่ปริ้นออกมา
เออ ไม่อย่างนี้ออกมา มันจะอยู่ทรง ต่อให้เรานั่ง เรามีหน้าท้องเรานั่ง มันก็จะอยู่ทรงคงที่
ก็คล้ายๆกับยึดไว้ป่ะคะอาจารย์
ค่ะ เขาเรียกว่ายึดหน้าท้อง กางเกงแพงๆก็จะทำอย่างนี้นะคะ ยึดหน้าท้อง แต่สมัยก่อนเขาทำกันทุกตัวนะ แต่ตอนหลังเขาเรียกว่าเซฟต้นทุนประหยัดการทำงาน เขาก็เลยไม่ทำ คุณก็จะเห็นแค่อย่างนี้ แล้วก็มีซิปแค่นั้นจบ แต่เวลาที่เป็นกางเกงดีๆ สแลกผู้ชายดีๆ เขาจะมีตัวยึดอย่างนี้ไว้ให้ แล้วก็เนาติดแบบนี้มาให้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วเอามาให้ครู เราถึงจะทำการเย็บตรงนี้ ตรงนี้มีจุดมาร์กกางเกงว่าซิปยาวเท่าไหร่
อืม
เราก็เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหน้ามาวาง แล้วก็เย็บติดจากเป้ามาถึงแค่รอยจุดเท่านั้น ที่เหลือเนาใหม่ประกบคู่ ค่ะ เอามาให้ครูแล้วจะจะบอกว่า เราจะปูกาวอีกเที่ยวหนึ่งตรงไหน
จารย์หนูไม่ได้เอาผ้าผ้าแบบนี้มาเอาผ้าอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
กาวเอาสีขาวได้ ได้สีขาวหรือสีอะไรดำหรือสีอะไรก็ได้ ตัวยึดใช่ไหม
ค่ะ
เออได้ เอาเศษซับในก็ได้
อืม
ตัวยึดข้างในไม่ซีเรียส ถ้าไม่มีก็เอาดำหรือขาว หรือเศษสีแดงหรือสีน้ำเงินที่ใกล้เคียง นะคะ ยึดมาก่อน ทำตัวยึดกระเป๋าก่อน ตัวยึดหน้าท้องก่อน แล้วก็เย็บเป้า
ค่ะ
ชิ้นหน้ากับชิ้นหน้าเจอกัน
อันนี้เย็บติดเลย
ค่ะชุดนี้เย็บติด
อันนี้เนามาก่อน
แล้วตรงนี้เนา นะคะ เนาแล้วก็ปูให้เรียบ
เนาจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
อืม อย่าลืมตรงนี้ก็ต้องถกนิดนึง แล้วชิ้นหน้าเป้ากับเป้าเย็บเจอกัน
อืม
เสร็จแล้วก็เนาประกบคู่มาให้ครูเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้แหละ เดี๋ยวครูจะถามว่าคุณถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
อ๋อจะได้เน้นซิป
ค่ะ จะได้เปิดตัวซิปได้
อืม
ใช่ไหมคะ อ่ะ
ซับซ้อน
ตรงนี้เสร็จแล้วประเดี๋ยวก็เสร็จใกล้เคียงแล้ว